สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Annzaa Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูแอนมีเรื่องประพจน์มาฝากกัน จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะสำหรับประพจน์นะคะ มีชื่อเรียกภาษาอังกฤษว่า proposition หรือ statement โดยภาษาที่มนุษย์ใช้ส่วนใหญ่นะคะ เป็นภาษาที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง จะเห็นได้ว่าคนจีนก็ใช้ภาษาจีน คนอังกฤษก็ใช้ภาษาอังกฤษ คนไทยก็ใช้ภาษาไทยใช่ไหมคะ วิชาตรรกศาสตร์ที่เรากำลังจะศึกษาก็เหมือนกันนะคะ เป็นวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับเหตุและผล การอ้างอิง แล้วก็การสมเหตุสมผล เขาก็เลยกำหนดรูปแบบของประโยคขึ้นมาที่เรียกว่าประพจน์ ซึ่งเป็นรูปแบบของประโยคที่ใช้เฉพาะเรื่องนี้เท่านั้น
ทุกคนคิดว่า ค่าความจริงของประโยคหรือข้อความที่เป็นจริงหรือเท็จ ประโยคควรจะอยู่ในรูปแบบใดกันคะ ใช่แล้วค่ะ ประโยคจะอยู่ในรูปบอกเล่าหรือปฏิเสธเท่านั้น คราวนี้นักเรียนลองมาดูกิจกรรมสร้างเสริมดูนะคะ สำหรับข้อที่หนึ่ง ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก นักเรียนคิดว่าเป็นประพจน์หรือไม่เป็นประพจน์คะ ใช่แล้วค่ะ ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก เป็นประพจน์ค่ะ มีค่าความจริงเป็นจริง สำหรับโจทย์ข้อที่สอง ปลาหมอตายเพราะปาก เป็นประพจน์หรือไม่เป็นประพจน์คะ ใช่แล้วค่ะ ปลาหมอตายเพราะปาก ไม่เป็นประพจน์ เพราะเป็นสุภาษิตคำพังเพย ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นจริงหรือไม่ค่ะ ข้อสุดท้าย งดใช้เสียง เป็นประพจน์หรือไม่เป็นประพจน์คะ เฉลยนะคะ งดใช้เสียง ไม่เป็นประพจน์ค่ะ เนื่องจากข้อความนี้เป็นประโยคคำสั่ง จึงไม่เป็นประพจน์นั่นเองนะคะ บทนิยามของประพจน์ ประพจน์คือประโยคหรือข้อความที่อยู่ในรูปบอกเล่าหรือปฏิเสธ ที่บอกค่าความจริงได้ว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับความรู้ที่ครูแอนนำมาฝากในวันนี้ ทุกคนรู้จักประพจน์มากขึ้นหรือยัง ถ้ามีอะไรติชมสามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูแอนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ